ฮัลโหล ฮัลโหล มากันอีกแล้วจ้า มา ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นรอบมื้อกลางวัน กลางวันหรือยัง อีก 10 นาที โรยลงไปกระเทียมเจียว พริกป่น และที่พลาดไม่ได้เรามีกากหมูเดนมาร์กอีกเหมือนเดิมจ้า มา มา ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ อ้าว ลืมช้อนหรืออย่างไร มาทุกคน ลุยกันเลยดีกว่า วุ้นเส้นวันนี้ วุ้นเส้น วุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา คือจะบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มันระบุไม่ได้เลย เพราะว่า <laughs> ใส่ที่มีนะคะ ใส่ที่มี ปนกันมั่วไป แต่ลูกชิ้นปลานี่ของชอบเลย เดี๋ยวซดน้ำกันก่อน โล่งคอ ผักกวางตุ้งของเรา เหมือนจะหิวจัด มาเด้อพี่น้อง พี่น้องทางเหนือทางใต้ทางกลางทางไหนก็ทุกท่านทุกคนเลยเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น บุญนะ มันน้อยๆ กินไม่เป็นเด้อ <laughs> อลังอีกแล้ว อลังอีกแล้ว อลังการงานสร้างทุ่มทุนสร้างอีกแล้ว มา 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 วุ้นเส้นค่ะวันนี้ เลิศ มีแฮง มา ถ้ากินเส้นวุ้นเส้นนี่ต้องใช้ความว่องไวนิดนึงอึดอัดยืดยาดนี่น้ำหาย น้ำหายหมด เส้นอืด เลิศหรูสแมนแตรน แค่นี้ก็หรูหราแล้วสำหรับเรา อาหารที่ดีคืออาหารที่เราชอบ สำหรับแม่จ๋า อาหารที่ดีมันไม่ได้เกี่ยวว่าอาหารที่เป็นราคาแพงหรือว่าราคาถูกหรือว่าเป็น เนื้อเป็นปลาเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ถือว่าเป็นอาหารที่ดีสำหรับแม่จ๋าในความรู้สึกของแม่จ๋าคืออาหารที่เราชอบคืออาหารที่ดี ได้กินอาหารดีๆคืออาหารที่เราชอบ มันก็ดีแหละเนาะ กินแล้วมันอร่อยกินแล้วมันมีความสุขเพราะเราชอบมันก็เลยมีความสุขมันก็ดี ใช่ไหม ตื่นเช้ามา น้ำแก้วหนึ่ง กาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็ ไปทำงานเลย มากินตอนนี้ที่เดียวเที่ยง ติดนิสัยที่ น่าจะเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> สำหรับแม่จ๋า ไม่กินอาหารเช้า คือจะมีนิสัยที่ไม่ดีอยู่อย่าง จะไม่ชอบกินอาหารเช้า ไม่ชอบคือมันจะมีความรู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วเราขี้เกียจเคี้ยว <laughs> ดูทุกคนขี้เกียจแม้กระทั่งเคี้ยว รู้สึกว่าขี้เกียจเคี้ยว เอาแค่ดื่มๆพอกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกว่าขี้เกียจ มานั่งเคี้ยว นิสัยไม่ดี เพราะไม่ดียังไงก็คือเขาบอกว่าอาหารเช้าสำคัญ แต่แม่จ๋านิสัยไม่ดีคือไม่ค่อยได้กินอาหารเช้าเท่าไหร่ เขาบอกอาหารเช้าสำคัญ กิน ได้เยอะๆเลย เช้ากับกลางวัน พอบ่ายมาเย็นมาให้เริ่ม เบาลง เย็นนี่ไม่ให้กินแป้งเลยเขาบอกนะ อันนี้คือเคล็ดลับความผอมนะ บอกเผื่อใครจะไปทำ แล้วก็เผื่อใครทำได้เนาะสำหรับแม่จ๋าทำไม่ได้ การลดน้ำหนักนี่มันอยู่ที่ใจจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่ใจของคนที่จะลด แม่จ๋านี่ยาก เรื่องลดเนี่ย เรื่องลดน้ำหนักเนี่ย สมมติว่ากินอาหารเย็นหรือว่าอาหาร สมมติเป็นอาหารเย็นแล้วกัน กินแล้วนะคะ กินแล้ว อาจจะเป็นอาหารฝรั่งเนาะ กินแล้วท้องอิ่มแล้ว แต่มันในหัวเนี่ย ในความอยากเนี่ย มันไม่จบแม่จ๋า คือมันจะมีความอยากกิน somtam อยู่ตลอด อยากกินของแซ่บๆ ท้องอิ่ม แต่ว่าหัวสมองเนี่ยสั่งว่าอยากกิน ความรู้สึกอยากกิน ก็ต้องทำ somtam อีก เพื่อแบบว่าเพื่อให้มันหายอยาก แต่ท้องน่ะ อิ่มแล้ว ไม่จบ ต้องเอาความอยากลงถึงจะจบ ดังนั้นก็กลายเป็นว่า สมมติว่าไปกินอาหารเย็น คุณสาชวนไปกินอาหารเย็นข้างนอกร้านอาหารอย่างเงี้ย กลับมาแล้ว แม่จ๋าก็ไม่จบ แม่จ๋าก็มาตำ somtam อีก เพื่อให้สมอง <laughs> ความอยากมันอิ่มในความอยาก เนี่ย ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ว่าสำหรับแม่จ๋าเนี่ยลดยากมาก เรื่องลดน้ำหนัก เพราะความอยากมันกิเลสตัณหามันเยอะ <laughs> กิเลสมันเยอะ ยังตัดกิเลสไม่ได้ มาทุกคนมา รสมันตัน <laughs> พูดบ่อยเดี๋ยวเขาหาว่าไปก๊อปปี้ใครมา <laughs> จะเขาหาว่าเลียนแบบ youtuber ปิดท้ายรายการ อัญเชิญเข้าปากไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจบกันไว้เพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมนะคะ เรามากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ คลิปหน้ามีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ บ๊ายบาย